รู้อย่างเดียวไม่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ อย่างคนสอนหนังสือเนี่ย จำนวนไม่น้อยเลยนะ ผมว่าน่าประมาณ 80% น่ะ หรือ 90% เลย คนสอนหนังสือเนี่ย ไม่สามารถจะสร้างความสำเร็จทางด้านธุรกิจด้านอื่นได้ เพราะเป็นคนที่มีความรู้ รู้อย่างเดียวรู้จัก หลักวิชาการ รู้คิดแต่รู้ไม่รู้ทำไง เนี่ยมันต้องรู้คิดด้วยรู้ทำด้วยมันถึงจะประสบความสำเร็จสองสิ่งนี้นะ ต้องเดินคู่ขนานกันอย่างเดียวจะเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะ รู้อย่างเดียว ก็ไม่สำเร็จ ทำเก่งอย่างเดียว ก็ไม่สำเร็จ มันต้องคู่ขนานกันเลยถ้าเกิดสองอย่างนี้โอ้โหเดินคู่ขนานไปเลยโอกาสประสบความสำเร็จมีถึง 8-90% ที่ไม่สำเร็จก็คือ 20% หรือ 10% ก็คือขี้เกียจสันหลังยาว ก็คือไม่ทำต่อเนื่องไม่มีความอดทน ไอ้นั่นแหละไม่สำเร็จ เดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันจะมีช่องทางของความสำเร็จในมิติไหน พักคุยครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับเข้าสู่รายการรวย24ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ผมก็ต้องยอมรับนะว่าชั่วโมงนี้ ลูบหน้าปะจมูก ไม่ใช่อาชีพนี้อาชีพเดียว ทุกอาชีพ เดี๋ยวนี้นะไม่รู้เม็ดเงินหายไปไหนหมด หลายคนน่ะ หลายคนเนี่ยเงินเดือนก็ได้แต่ทำไมค่าใช้จ่ายมันพอกพูนเพิ่มมากขึ้น คนที่มีอายุมากเท่าไหร่นะค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น คือค่าเขาเรียกความรับผิดชอบสูงขึ้น ยิ่งมีสมาชิกในครอบครัวหมายถึงว่ามีลูก เต้าอาจจะไม่มีหรอกบางคนอ่ะผู้ชายนะผู้หญิงมีเต้า เอาเป็นว่ามีลูกมีเต้าแล้วกัน ถ้า มีลูกมีเต้าก็แสดงว่าต้องเป็นครอบครัวแล้วมีทั้งเต้าทั้งลูก ความรับผิดชอบมากขึ้นมีลูกหนึ่งคนรับผิดชอบก็หนึ่งเท่าแล้ว สองคนก็สองเท่าสามคนก็สามเท่าแล้วรวมตัวด้วยตัวเราด้วยสามีภรรยา สิ่งรอบข้างเห็นไหม ถ้าเกิดทำอาชีพเดียวเดิมเดียวเดียวนี่นะรายได้ไม่พอจ่ายนี่หมายถึงว่าคนหาเช้ากินค่ำถ้าเราไม่หาเสริมเติมเต็มในอาชีพอื่นที่มันเหมาะมันควรที่มันมีความเป็นไปได้กับฐานะที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ย เบี้ยน้อยหอยน้อยมันก็มีทางเดียวคือทำอาชีพเครือข่ายขายตรงบางคนบอกโอ๊ยไม่เอาไม่เอาอาชีพแบบนี้ ผมพูดหลายครั้งแล้วย้ำแล้วย้ำอีกนะ คุณยังไม่ลองไปเรียนรู้เลยไม่ไปศึกษาเลยคุณบอกไม่เอาไม่เอาแล้ว เห็นเขาบอกมาไม่ดีเอามันเรื่องของเขาเดี๋ยวเขาบอกมาเพราะไอ้คนนั้นมันไม่ทำไงมันถึงไม่สำเร็จ ไปทำแป๊บแป๊บแป๊บ แล้วก็ไปบ่นว่าโอ้ไม่เอาหรอก เพราะไปจินตนาการไงว่าโอ้ทำเครือข่ายขายตรงจะสำเร็จง่ายๆไอ้พ่อแม่ทีมเนี่ยนะส่วนใหญ่นะชอบพูดอะไรมันง่ายๆไงพูดแบบรวบรัดอ่ะ ไอ้คนมันคิดว่าเป็นแบบนั้น ที่เป็นคนที่ไปร่วมงานเนี่ย คิดว่ามันสำเร็จแบบรวบรัดไงคุณจะบ้าหรือเปล่าใช่ไหมคนจะประสบความสำเร็จได้มันต้องสะสมบารมีสะสมความรู้สะสมความสามารถ สะสมความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เพียงแต่ว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงที่เรามาพูดกันบ่อยๆเนี่ย มันเป็นอาชีพหนึ่ง ที่เวลามันประสบความสำเร็จนะ มันได้เป็นกอบเป็นกำ ถามว่า เดือนหนึ่ง500,000 700,000นี่มีไหมมี เป็นล้านยังมีเลย เดือนละเป็นล้านล้านบาทเนี่ย แต่ผมไม่การันตีเลยว่า จะได้ต้องโอ้โหต้อง1 ล้านทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ผมไม่การันตีมันอยู่ที่ช่วงของยอดขายที่ยอดขายดีล้านกว่าก็มีนะ บางเดือนยอดขายอาจจะตกก็ได้ในทีมงานตัวเองอ่ะ อาจจะลดลงมาใช่ไหมแต่เอาเป็นว่า ดีกว่าทำหลายๆอาชีพแล้วกันเนี่ยสำหรับคนเบี้ยน้อยหอยน้อยเงินลงทุนไม่เยอะ การเริ่มต้นนะ แต่ระยะยาวพอเรา มีศักยภาพแล้ว คงไม่ลงทุน1,000หรอก มันจะมีหลาย step อยู่ใช่ไหมพวกนี้ต้องไปเรียนรู้ศึกษา ลงทุนเยอะ มันก็ได้ส่วนลดเยอะไปขายปลีกส่วนต่างก็เยอะ มันมีหลายมิติ ไอ้ที่เราพูดเนี่ย แต่เวลาคนเชิญชวนคนไปร่วมงานเนี่ย มันลงทุนใน300 500 2-3 พันบาทเอง 5,000 บาทเองคุณไม่ต้องทำอะไรมากไอ้แบบนี้มันพูดหน้าฉากเฉยๆหลังฉากอีกมันมีขั้น step มันอยู่ ใช่ไหมแต่นั่นหมายว่าเรามีรายได้แล้วเราจะลงทุนเพิ่มอีกสักหน่อยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเราลงทุนเยอะอย่างที่บอกอะ ซื้อสินค้าไปเยอะ มันก็จะมีส่วนลดต่อกล่องหรือต่อขวด เยอะ เวลาเรามีความสามารถในการขายปลีก มันก็มีกำไรส่วนต่างเยอะ เนี่ยมันตรงนี้แต่คนส่วนใหญ่จะไม่พูดลงทุนเขาเรียกเชิญชวนคนก่อนเขาเรียกเปิดใจก่อนพอเข้าไปแล้ว เขาให้ทำแบบ step 1 step 2 step 3เราก็ไม่ทำแล้วบางทีกำลังเราไม่เรียนรู้ หรือไม่เข้าใจที่แตกฉาน เราถึงบอกว่าเอ้ยไม่เอาแล้ว อาชีพนี้มันหลอกลวงไม่สำเร็จ เพราะเราไปมองว่าเอ้ยลงทุนแค่ 3,000 5,000 เราจะรวยเป็นล้าน ไปมองแบบนั้น ในโลกเครือข่ายขายตรงจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นไงมันมี step ของการลงทุนของขั้นบันไดมันอยู่ เนี่ย ที่เขาพูดเนี่ยหมายถึงว่าแรกเข้าเท่านั้นเองแรกเริ่ม เพราะถ้าเราไม่เริ่มต้นจากหนึ่งเราก็ไม่มีโอกาสสองไง เขาพูดเนี่ยมันก็มีเหตุผลก็ถูกบ้างแต่ไม่ 100% นะ ผมบอกไว้ก่อน เราต้องเข้าใจตั้งแต่วันแรกซะก่อนถ้าเข้าใจแล้ว พอไปทำเครือข่ายขายตรง เราเจอปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็อ๋อเข้าใจมัน ไม่ท้อแท้ ไม่โจมตีอาชีพที่เราทำไม่ด่าผู้บริหารไม่ว่าผู้นำใช่ไหม มีทัศนคติที่เป็นบวกต่อกัน ในที่สุดก็จะค้นพบ แสงสว่างที่เราจะเดินไป เพราะอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้มันเป็นการรวมกันนะเป็นการผนึกกำลังกัน ระหว่างคนเก่าคนใหม่ ผู้บริหารผู้ประกอบการอะไรก็สุดแล้วแต่ มันต้องเป็นการผนึกกำลังกันเขาเรียกว่าช่วยกันทำงานที่เขาบอกอ่ะใช่ไหม ต่างคนต่างช่วยกันทำงาน มันง่ายกว่าที่เราทำงานหรือทำเป็นนักขายเพียงลำพังคนเดียว อย่าลืมนะว่าเราเป็นนักขายเพียงลำพังคนเดียวถือว่าเราเปิดค้าร้านข้าวมันไก่อยู่ เป็นอยู่คนเดียวเราอ่ะ นอกนั้นไม่มีใครเป็นเลยคนอื่นก็ปรุงอาหารไม่เป็นสูตรก็ไม่รู้เรื่อง เราเกิดอุบิเหตุอุบัติเหตุขึ้นมา ใช่ไหม ขับรถไปเที่ยวกับกิ๊กดันรถชนมา ตายแล้วคราวนี้เข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งนี้ทำไง ถ้าไม่ทำขายไปขายร้านข้าวมันไก่ก็ขายไม่ได้คนอื่นทำแทนไม่ได้ เป็นแฟนทำแทนไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นแฟนทำแทนไม่ได้ ตายเลยนะแต่ทำเครือข่ายขายตรง ยังเกิดรายได้อยู่นะ ถึงเราจะเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนเนี่ยพากิ๊กไปเที่ยวอ่ะ คำว่ากิ๊กอาจจะเป็นผู้ชายบ้างผู้หญิงก็แล้วแต่นะใช่ไหม โดนเนี่ย มันยังมีรายได้อยู่ถ้าเกิดทีมงานสายงานเรา มีการซื้อมีการแนะนำคนมามีการบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่อง นี่คือข้อดีของมัน ทำความเข้าใจในเรื่องข้อดีอย่าไปแอนตี้ในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำถ้าแอนตี้ซะก่อน ถ้าเราจะได้เงินล้านยังไงมันไม่ได้ รายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ